ยี่สิบแปดก็สองแปดห้าสอง
อ๋อ
นี่ สองแปดกับห้าสอง
สองแปดเอาสี่ตัวเลยเหรอลูก
เอาสี่ตัวไม่รู้
ไม่หนูให้สี่ตัวแล้วเนี่ยสองแปดห้าสอง
ก็ให้สองแปดด้วยแล้วก็ห้าสองด้วย
แต่ว่าถ้าเกิดมันจงใจให้ผมว่ามันไม่
ห้าสอง
เดี๋ยวมันไม่
ค่อย
มันไม่ถูกใช่
ถูกเนาะ
มันไม่ถูกมัน
ไหม
ถูกต้องอ่ะอีกเลขหนึ่งกดบัตรได้วันที่เท่าไหร่คะเริ่มเลย
ไม่ถูกใช่ครับผม อ่ากดได้วันที่สิบกันยาครับผมสิบกันยาครับก็
สิบกันยายนเวลา
ช่วยอุดหนุนด้วยละกันครับ
สิบกันยาสิบโมงตรง
ใช่ครับผม
ฮะแน่นอนส่วน
ก็คือกดบัตรครั้งแรกถูกไหมกดบัตรนะสิบกันยา
ใช่ครับกดบัตรครั้งแรกครับผม
นะครับสิบโมงตรงนะฮะ
ครับผม
และคอนเสิร์ตวันที่
งานคอนเสิร์ตวันที่ยี่สิบแปดตุลา ที่
ที่ธันเดอร์โดมใช่ไหม
ธันเดอร์โดมสเตเดียมครับผมก็เป็นสนามฟุตบอลเมืองทองธานีครับผม
ค่ะ
อืม
ก็ประมาณ สองหมื่น คนครับเพราะฉะนั้นก็
โอ้เยอะมากนะ
ครั้งแรกของผมด้วยครั้งแรกที่โชว์ที่
ค่ะ
สเตเดียมด้วยนะครับผมก็ จริงๆก็มีกดดันบ้างเป็นห่วงบ้างแต่ก็มีตื่นเต้นในเวลาเดียวกันครับผม
ฮะ
ทำได้แน่นอน
ให้น้องฝากถึงคอนเสิร์ตครั้งนี้หน่อยไหม
ขอบคุณมากครับผม ได้ครับผม ก็ ยังไงก็มันเป็นฝันของผมแล้วก็เป็นฝันของอากาเซ่ทุกๆคนด้วยนะครับผมยังไงก็ อยากให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมกันแล้วก็ทำให้ฝันของเราเป็นจริงกันนะครับผมแล้วก็ส่วนคนที่อาจจะยังไม่เป็นอากาเซ่แล้วก็
ฮะ
แบบกำลังลังเลอยู่นะผมก็อยากให้ลองเปิดใจสักรอบหนึ่งแล้วก็มาดูโชว์ของผมนะครับผมรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
นี
ครับผม ครับผม
่
พี่ขอไปดูด้วยได้ไหม
นั่นกำลังจะถามเลยถ้าพี่ไปดูพี่ต้องใส่ชุดธีมอะไรไหมคะ
ได้ครับได้ครับได้ครับผม อ๋อรอบนี้คือแต่งตัวเป็นเอเลี่ยนครับผม
โอ้ย
โอ้โห ไปดูไหมคะพี่เราจะแต่งตัวเป็นเอเลี่ยนไปด้วยกัน
เหรอ
ไปไหม
ไม่แต่ว่า
พี่มดดำไปอย่างนั้นไปชุดอะไรก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
สบายๆก็ได้
ว้าย อีหนุ่มอีบ้า มันบ้าอย่าไปฟังเยอะ
ไม่เป็นไรครับผมแต่ได้นะครับอยากมาเดี๋ยวผมเชิญได้
เออ
ขอบคุณมากค่ะ
นะครับผมได้ครับได้ครับผม
นะโอเคได้
วันนี้ขอบคุณน้องมากที่แวะเวียนมา
ไม่ขอบคุณพี่ๆเหมือนกันครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณนะค
ได้ครับ
นะครับแบมแบมครับ
ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากนะ
ขอบคุณนะครับ โอ้นี่เราเจอกันปีละครั้งเลยเนี่ย
ปีละครั้งใช่ครับผม
ปีละครั้งนึงนะอืม
ใช่ครับปีหน้าปีหน้าไม่รู้ผมจะกลับมาบ่อยแค่ไหนแต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ
นะ อ่า
อ่าได้ได้นะ
นะ
ได้ครับ
ครับ
เอาละ
เป็นกำลังใจให้แบมแบมด้วย
และใคร ฮะ
ขอบคุณมากครับผม
ใครอยากกดบัตรนี้แน่นอนสิบกันยายน
นะครับ
ครับ
สิบโมงเช้า
สิบโมงเช้า
ครับ
แล้วก็ไปเจอน้องได้สำหรับคอนเสิร์ตครั้งแรก
อือ
ของน้องเขา
ค่ะ
ครับผม
นะฮะ
โอเค
ได้ครับ
สำหรับ
นะครับ
เย้
World Tour
ได้ครับผมขอบคุณมากครับ
นะคะ
ขอบคุณแบมอีกครั้งหนึ่ง
วันนี้ขอบคุณน้อง
ขอบคุณ
นะฮะ
มากๆฮะ
มากครับผมขอบคุณมาก
แบมค่
เอาละครับแบม
ครับ
ะ
แบม
โอ้
ครับผมนี่เราดีกันแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ของขลังนะ
โอ้
เขาเขาไม่เคยโกรธใครเขาไม่เคยนั่นเออ
โอ้ล้อเล่นล้อเล่นครับผมเราโอเคกันแล้วขอบคุณมาก
โอเค ได้
โอเค
นี่รู้รู้ยังพี่มดดำเขาปากเบี้ยวนะ
เอาละ ฮะ
หายแล้วเพิ่งเป็นเมื่อประมาณเดือนที่ผ่าน
หายแล้วหายแล้วทำไมครับผม
จริงปากเขาเบี้ยวเนี้ย
มานี่เองค่ะอืม
ทำไมอ่ะ
ไอ้บ้า
จริงๆนี่เรื่องจริงเขาไม่สบายก็เพิ่งหาย
จริงๆจริงๆนะ เขาไม่สบาย
อ้าวเหรอครับผมอ๋อตอนนี้โอเคไหม
เออเออเออ
โอเคแล้วครับโอเค
ได้ได้ครับผม
เขาโดนผู้ชายตบ
ไม่แล้วกล้องไม่ตัดเหรอไม่ไปไทยรัฐนิวโชว์เหรอ
อันนี้ก็ออกไปเรื่อยๆอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย
เขาพูดแล้วใช่ไหม
โอ้อยากให้แบมแบมพูดสดใหม่ให้เยอะ
ข่าวใส่
สดใหม่ให้เยอะ
อ่า
อืม
อีกทีหนึ่งฮะ
ข่าวใส่ไข่
อ่า
ข่าวใส่ไข่
สดใหม่ให้เยอะ
โอเคครับ ข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
อ่า ขอบคุณน้องมากๆ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
นะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก
นะแบมแบมครับขอบคุณครับ
เราไปต่อ
เดินทางกลับบ้านโดย
ครับ
กับไทยรัฐนิวโชว์กันเลยนะฮะไป
สวัสดิภาพ
ครับ
กันเลยครับสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
But beautiful distraction. Yeah. It's sour and it's sweet. Sometimes.